สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมานะครับซ่อมพัดลมแบบบ้านๆนะครับ อ่าหลังจากพัดลมบ่ติดนะครับ ผมก็เลยนะครับ ลองเปลี่ยนค่าปลาตัวนี้ลองเบิ่งนะครับ เอิ้นค่าปลาหรือไดโอดผมเอิ้นนี่แหละครับ ตามบ้านๆนะครับเนาะ ค่า หนึ่งจุดแปด นะครับ ซี ซี ซีพัดลมนะครับ น่าจะเอิ้นผิดนะครับ ถ้าเอิ้นบ่ถูกก็ขอประทานอภัยนำนะครับ <laughs> เอา หนึ่งจุดแปด มาใส่นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันบ่ติดก็ลองเปลี่ยนตัวนี้เบิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมแบบบ้านๆนะครับ พัดลมเปิดบ่ติดเลย สั่งมาลองเบิ่ง เลยลองเปลี่ยนเบิ่งนะครับ อันนี้ขูดจักหน่อยนะครับพี่น้อง มาลองกันเบิ่งครับ มันสิมันสิติดบ่นะครับ สักครู่ครับ ลองติดเบิ่งนะครับ มันสิติดบ่นะครับ เปลี่ยนอันใหม่ใส่นะครับ หลังจากเปิดบ่ติดนะครับ อ่า ฟุกเสย <laughs> อ่า มาทานครับพี่น้อง อืม แต่พี่น้องพัดลมบ่ติดก็ลองเปลี่ยนตัวนี้เบิ่งนะครับ C หรือไดโอดนะครับ ถ้าเอิ้นผิดก็ประทานอภัยนะครับ มีค่าให้เบิ่งอยู่ครับ พี่น้องถ้าค่า หนึ่งจุดห้า ก็เอา หนึ่งจุดห้า มาใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับซ่อมพัดลมแบบบ้านๆครับ ฟุกเสย <laughs> อ่ะประกอบครับ เก็บรายละเอียดจักหน่อยนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ประมาณนี้ครับ